เราลองเล่นฟิลเตอร์นี้แบบเป็นแฟนเก่าแฟนใหม่กันดีกว่าค่ะ ฟิลเตอร์วันพีชชอบแก กูอะ กูคบแฟรงกี้ตอนแรกอะยังไม่เท่าไหร่นะ เหมือนก็แค่คบคนวิตฐาน แต่กูมาคบแฟนใหม่เป็นมิสเตอร์ทีเนี่ยกูคิดอะไรอยู่หรอ พลาดมากนะคะน้ำตาล คนนี้แฟนเก่า คนนี้คือแฟนใหม่ เอ้ย เอ้ย ผู้สูงอายุอีกแล้ว ตัดภาพไปตอนนี้กูจะต้องเป็นแบบคุณป้าแล้วนิดนึงใช่ไหม มึง แต่เขาโอเคนะเอาจริง ไม่แย่ แต่กูไม่ชอบลูกตัวเองได้ปะ <laughs> คนนี้คือแฟนเก่า คนนี้คือแฟนใหม่ ว้าวว้าวว้าว ว้าว ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมรักวายร้ายนะคะ มึงแค่โดฟากูก็ปังแล้วนะ กูได้คอคอไดเลยเหรอ คุณเพศอะไรก่อนคุณต้องตอบ <laughs> คุณเป็นผู้ชายหรือคุณเป็นผู้หญิงคุณต้องตอบ แต่ว่า ถ้าเอาความเลิศ โอ้โหเท่ว่ะกล้าวใจ มันจะเป็นเรื่องแบบ dark เป็นเรื่องรุนแรงเหมือนกันฉันต้องเป็นใครในเรื่องวะเนี่ยกูต้องสวยหรือว่ากูต้องเป็นใครเบอร์ไหน เป็นเจ้าหญิงสักเมืองอย่างนี้เหรอ โอ้ยดีว่ะ แฟนเก่าแฟนใหม่ <laughs> โอ๊ย คือ การที่จะเป็นช้อยว่าคนนี้เป็นแฟนเก่าเนี่ย ทุกคนรู้สาเหตุว่า เพราะว่าเขา กลายเป็นโดนัทเราก็เลยต้องเลิกกันแต่การที่กูมาคบกับอีนี่ คือมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นเว้ยกูขอตายดีกว่าถ้ากูจะอยู่กับอีนี่ คนนี้เป็นแฟนเก่าคนนี้เป็นแฟนใหม่ <gasps> ก็คือ ตอนแรกอะโดนบังคับขืนใจให้เป็นแฟนกับโมเลีย แล้วเอสก็มาช่วยชีวิตฉัน แต่สุดท้ายแล้วฉันก็ต้องกลายเป็นคนที่อยู่คนเดียวสินะ สุดท้าย คนนี้แฟนเก่าคนนี้แฟนใหม่ แปลว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นที่ Cross Guild <laughs> ตอนแรกโดนหลอกมานึกว่าคนนี้เป็นสี่จักรพรรดิใช่ไหมแบบสี่จักรพรรดิคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอุ๊ยแบบด้วยอำนาจบารมีแล้วขออยู่กับบักกี้แต่พอเข้ามาอยู่หลังบ้านเห็นแล้วจริงๆว่าแบบเฮ้ยคนที่รันสิ่งนี้คือคอโคไดกูก็ไปหาคอโคไดค่ะ ฉ่ำ